ของมันอาย
ที่ไอ
โอ้ยของยี่ไอ <laughs> อันนี้ของไอเปอร์
เล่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  ชื่อ
จ้ามาไปเปอร์มาดูกับญาติสิออน มาดูกับวันไอนะคะมาที่ไหน
หนูหนูมานะนะ
ป้าวันไอได้อะไร
หนูนะ
สามสิบแล้วของไอเปอร์ได้มูลค่าหกสิบบาท ของมักไปเปิดซ้ำเด้อพี่น้องขนมมานี่นี่จ้ะนี่ของมักไปเปิด
พี่จ้าพี่จ้า อ่า
เด็กๆได้กินขนมแล้ววันนี้อย่าง โอ้
ถ้าเป็นฉันหนอ
ขนมขนมจ้า
แต่ แม่เมีย
อู้
ดูเจ
โอ้โห
ดูเจดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแต่โรงเรียนเหรอเด้อจ้าบ้านนี่เบิ่งว่า จับสลากแล้ว วันไหนก็ไปเปิดได้หยังเนาะจ้ะเนาะมาลูกหลานอามาญาติพาเปิดของมันอาย
ที่ไอ
โอ้ยของยี่ไอ
เล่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 
<laughs> อันนี้ของไอเปอร์
ชื่อ
จ้ามาไปเปิดมาดูกับญาติสิจ้า
เอาละแก่อะไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงาแกะให้ไอคิดนี่ก็มีสมีได้แก่ทุกคน อ่าเดี๋ยวเตรียมเลยพี่น้องพวกว่าแม่นว่ายี่สิบบาทได้หลายกว่ายี่หลายกว่าสามสิบบาท มูลค่ายี่สิบก็ได้อะไรดูสิ ว้าวว้าวมึง
ว้าว ว้าว
<laughs> ว้าวว่าสันพี่น้องว่าเพิ่นใดเพิ่นว่า <laughs> ว้าว
ว้าว
ของมันอาย
ที่ไอ
โอ้ยของยี่ไอ
เล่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 
<laughs> อันนี้ของไอเปอร์
ชื่อ
จ้ามาไปเปิดมาดูกับญาติสิ มาแต่โรงเรียนเหรอเด้อจ้าบ้านนี่เบิ่งว่า จับสลากแล้ว วันไหนก็ไปเปิดได้หยังเนาะจ้ะเนาะมาลูกหลานอามาญาติพาเปิด จ้า
เอาละแก่อะไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงาแกะให้ไอคิดนี่ก็มีสมีได้แก่ทุกคน
จม
<laughs> ก็ก็มาแต่โรงเรียนพี่น้อง มามาญาพาใครให้ มันไอได้ของใครได้ของน้อง โอ้โหน่ากินจังเลยหอมดมดมดมที่หอมหอมโอ้หอม
อ่า
มาให้มาให้ท่านมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ถ้าเปิด
ว่ามันไอได้หยังดีจ้าสวยๆก่อนดีจ้าดี
ยูตา
นานไอเปอร์ไอเปอร์ดีครับก่อนเร็วตั้งดีตัวเลยแม่ ปาด
โอ้ปัด
อืม ได้อะไรเนาะมันไอได้อะไรมั่งเนาะ
อันนี้ใครหนุ่ม
อืมต้องได้ขนมแน่นอน มาดูกับวันไอนะคะมาที่ไหน
หนูหนูมานะนะ
ป้าวันไอได้อะไร
หนุ่มนะ
ก็ได้อะไรดูสิ ว้าวว้าวมึง
ว้าว ว้าว
<laughs> ว้าวว่าสันพี่น้องว่าเพิ่นใดเพิ่นว่า <laughs> ว้าว
ว้าวโลโล
โอ้วันไอได้อะไรเนาะเดี๋ยวก่อน
อันนี้หนุ่ม
เบิ่งกันวันไอได้
โลโล
โอ้วันไอได้อะไรเนาะเดี๋ยวก่อน
อันนี้หนุ่ม
เบิ่งกันวันไอได้อาด อาดเดี๋ยวเตรียมเลยพี่น้องพวกว่าแม่นว่ายี่สิบบาทได้หลายกว่ายี่หลายกว่าสามสิบบาท มูลค่ายี่สิบตั้งอยู่ตัวเลยแม่
โอ้
บาท
ปั๊บ
อืม ได้อะไรเนาะวันไอได้อะไรมั่งเนาะ
อันนี้ใครหนม
อืมต้องได้ขนมแน่นอน
โนโด
โอ้วันไอได้อะไรเนาะเดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้หนม
เบิ่งกันวันไอได้
เย็น
แจ้งแจ้ง รุ่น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 ลูกลารุ่น ไปไปเร็วได้อะไรเนาะโอ้ยใครได้
โอ้
เห็นไหม
ลูกแก้ว
ไปเปิดได้ของใครลืมอ่านตัวละพี่น้องไปเปิดได้ของไผเนาะบ้านนี่
พี่ตา
จ้า
เกเน่นมเกเน่
จ้า
เอาละเกเน่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงาแกให้ไอคลิปนี้ก็มีสนีได้แก่ทุกคน
โอ้
เห็นไหม
ลูกแก้ว
ไปเปิดได้ของใครลืมอ่านตัวละพี่น้องไปเปิดได้ของไผเนาะบ้านนี่
พี่ตา
จ้า
เกเน่นมเกเน่
มาให้มาให้ท่านมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ฮักเลย
ว่ามันไอได้หยังดีจ้าสวยๆก่อนดีจ้าดี
พี่ตา
นานไอเปอร์ไอเปอร์ดีครับก่อนเร็วแอน
เย็น
แจ้งแจ้ง รุ่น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 ลูกลารุ่น ไปไปเร็วได้อะไรเนาะโอ้ยใครยัด เดี๋ยวเตรียมเลยพี่น้องพวกว่าแม่นว่ายี่สิบบาทได้หลายกว่ายี่หลายกว่าสามสิบบาท มูลค่ายี่สิบ
ขอที่มา
เดี๋ยวของมันไออันนี้นะ
ขอที่ไอกว่า
จ้าของมันไอก็มี
หนู ของหนูของหนู นี่นี่
ออกมาแล้วเต็มเต็มของมันไอ
ขอที่ไอ
โอ้ยค่อยยี่ไอ
เล่เล่เล่
<laughs> อันนี้ของไอเปอร์
เล่ มาชื่อ
จ้ามาไปเปอร์มาดูกับญาติสิ
เป็น
โอ้โหน่ากินจังเลยหอมดมดมดมที่หอมหอมโอ้หอม
อ่า
ย่าแกะให้แกะให้มันไอก่อนโอ้ มีแต่อันเป็นตาแสบเลยโอ้สามสิบบาทเก่งจังเลย
เจ็บเลย โอ้
เอาวันไอได้แล้วเก็บใส่นะนี่คือของ
โนโด
โอ้วันไอได้อะไรเนาะเดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้หนุ่ม
เบิ่งกันวันไอได้จ้า
เอาละแกะอะไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงาแกะให้ไอคลิปนี้ก็มีสนีได้แก่ทุกคน มาแต่โรงเรียนเหรอเด้อจ้าบ้านนี้เบิ่งว่า จับสลากแล้ว วันไหนก็ไปเปิดได้หยังเนาะจ้ะเนาะมาลูกหลานมาญาติพาเปิด อู้หอดีจังเลย
ของ ที่บลาแล้ว
นี่ของไอ้ของไอ้ไปเปิดว้าวว่าสัน
ว้าว
มันนี่เป็นมือที่เด็กๆมีความสุขพี่น้องเอ้ย่
ลิลลี ลิลลี่
ดูสิอู้ ได้อีหลีเต็มกล่องเลยจ้า
ลิลลี่คนนี้เจ้าค่ะ
โอ้ทิวลี่
ลิลลี่
โอ้ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลอยากกินอันนี้
โอ้ยเฮียแล้ว
อย่าให้เฮียที่ไหนบุกอะเอาไอ้เปิ้ลเอา ไอ้เปิ้ลได้ของไผ่บุนี่พี่น้องได้เตรียมเลย
ว้าว จม
<laughs> ก็ก็มาแต่โรงเรียนพี่น้อง มามาญาพาใครให้ วันไอได้ของใครได้ของน้องพ่นสวัสดีจ้าก่อนนี่จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ อาจิตา
เปเปอร์สวัสดีครับ
ดีเจ้า
เก่งมาก คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้า
โลโล
โอ้วันไอได้อะไรเนาะเดี๋ยวก่อน
อันนั้นอันนั้นหนุ่ม
เบิ่งกันวันไอได้ ว้าวว่าสัน
ว้าว
มันนี้เป็นมือที่เด็กๆมีความสุขพี่น้องเอ้ย
ลิลี ลิล
ดูสิโอี่ ได้อีหลีเต็มกล่องเลย สวัสดีจ้าก่อนนี่จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ อาจิตา
เปเปอร์สวัสดีครับ
ดีเจ้า
เก่งมาก คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้า ของมันไอ
ของที่ไอ
โอ้ยของยี่ไอ
เย้ลิล
อันนี้ของไอเปอร์
ลี่ วันชื่อ
จ้ามาไปเปอร์มาดูกับญาติสิ
จอม
ก็ก็มาแต่โรงเรียนพี่น้อง มามาญาพาใครให้ มันไอได้ของใครได้ของน้องจ้า
นี่คนนี้เจ้าค่ะ
โอ้ทิวลี่
นี่
โอ้ไอเปอร์อาร์ต เดี๋ยวเตรียมเลยพี่น้องพวกว่าแม่นว่ายี่สิบบาทได้หลายกว่ายี่หลายกว่าสามสิบบาท มูลค่ายี่สิบ มาแต่โรงเรียนเหรอเด้อจ้าบ้านนี้เบิ่งว่า จับสลากแล้ว วันไหนก็ไปเปิดได้หยังเนาะจ้ะเนาะมาลูกหลานมาญาติพาเปิด จ้า
นี่คนนี้เจ้าค่ะ
โอ้ทิวลี่
นี่
โอ้ไอเปิ้ลเดี๋ยวเก็บให้ของใครไม่รู้เนาะของใครบ้างเดี๋ยวของผู้ใดเนาะดูมัน อ่ะ
คุณคงกีตาร์แบบ บัน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเตรียมเลยพี่น้องพวกว่าแม่นว่ายี่สิบบาทได้หลายกว่ายี่หลายกว่าสามสิบบาท มูลค่ายี่สิบตั้งดีตัวเลยแม่ บาท
โอ้ปัด
อืม ได้อะไรเนาะวันไอได้อะไรมั่งเนาะ
อันนี้ใครหนุ่ม
อืมต้องได้ขนมแน่นอนจ้า
เอาละแก่อะไรค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวงานแกให้ไอคลิปนี้ก็มีสมีได้แก่ทุกคนสามสิบแล้วของไอเปิดได้มูลค่าหกสิบบาท ของมักไปเปิดซัมเด้อพี่น้องขนมอันนี้นี่จ้ะนี่ของมักไปเปิด
พี่จ้าพี่จ้า อ่า
เด็กๆได้กินขนมแล้ววันนี้ มาดูกับวันไอนะคะวันที่ละ
หนูหนูมานะนะ
ป้าวันไอได้อะไร
หนูนะ
เป็น
เย็น
เต้นเต้น รุ่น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 ลูกลารุ่น ไปไปเร็วได้อะไรเนาะโอ้ยใครนอน มาดูกับวันไอนะคะวันที่ละ
หนูหนูมานะนะ
ป้าวันไอได้อะไร
หนูนะขอที่เพิ่ม
เดี๋ยวของวันไออันนี้นะ
ขอที่ไอกว่า
จ้าของวันไอก็มี
หนู ของหนูของหนู นี่นี่
ออกมาแล้วเต็มเต็มจ้า
นี่คนนี้เจ้าค่ะ
โอ้ทิวลี่
นี่
โอ้ไอเปิ้ลแพรวาโอ้
ไม่ว่า
มีอะไรบ้างเนาะโอ้ซึ่งให้ดีเถอะเนาะเหรอ ก็เจ้าละหองามงามตัวละเนาะ
ขอที่ขอ
เดี๋ยวของมันไออันนี้นะ
ขอที่ไอกว่า
จ้าของมันไอก็มี
หนู ของหนูของหนู นี่นี่
ออกมาแล้วเต้นเต้น สวัสดีจ้าก่อนนี่จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
เปเปอร์สวัสดีครับ
จ้า
เก่งมาก คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าต้น สวัสดีจ้าก่อนนี่จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
เปเปอร์สวัสดีครับ
จ้า
เก่งมาก คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้า มาแต่โรงเรียนเหรอเด้อจ้าบ้านนี้เบิ่งว่า จับสลากแล้ว วันไหนก็ไปเปิดได้หยังเนาะจ้ะเนาะมาลูกหลานมาญาติพาเปิด ว้าวว่าสัน
ว้าว
มื้อนี้เป็นมื้อที่เด็กๆมีความสุขพี่น้องเอ้ย
ล
ดูสิโอี่ ได้อีหลีเต็มกล่องเลยสามสิบแล้วของไอเปิดได้มูลค่าหกสิบบาท ของมักไปเปิดซ้ำเด้อพี่น้องขนมอันนี้นี่จ้ะนี่ของมักไปเปิด
พี่จ้าพี่จ้า อ่า
เด็กๆได้กินขนมแล้ววันนี้
เย็น
เต้นเต้น <laughs> รุ่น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 ลูกหลานรุ่น